ผลฟุตบอลที่น่าสนใจประจำคืนวันศุกร์ที่ 12 มกราคม คริสตศักราช 2024 มีดังต่อไปนี้ ผลฟุตบอลอังกฤษพรีเมียร์ลีก เบิร์นลีย์เสมอลูตันทาวน์ 1-1 ผลฟุตบอลสเปนลาลิกา เซบียาแพ้อาลาเบส 2-3 ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน บาเยิร์นมิวนิกชนะ TSG ฮอฟเฟนไฮม์ 3-0 ผลฟุตบอลฝรั่งเศสลีก 1 มาร์เซย์เสมอสตราส์บูร์ก 1-1 ผลฟุตบอลสเปนลาลิก้า 2 เออิบา ชนะเรอัลราซิ่งคลับ 2-0 ผลฟุตบอลอังกฤษแชมเปี้ยนชิพ ฮัลซิตี้แพ้นอริชซิตี้ 1-2 ผลฟุตบอลอิตาลีซีรีบี คาตันซาโรชนะเลชโค 5-3 ผลฟุตบอลลีกาโปรตุเกส เลโซเอชแพ้ยูดีโอลิเวียเรนเซ่ 0-2 ปอร์ติโมเนนเซ่ชนะสปอร์ติ้งฟาเรนเซ่ 1-0 ผลฟุตบอลฮอลแลนด์เอสเตอร์ดีวีซี เอดิโอเดนฮากชนะเดอะกราฟชาฟ 5-3 ท็อปออสแพ้วิลเลียม 2 ผล 0-5 เทลสตาร์เสมออาแซอัลมาเยาวชน 1-1 แคมเบิร์กรีวาเดนชนะ MVV มาสทริช 5-2 ดอเดชชนะเฮลมอลสปอร์ต 2-0 ผลฟุตบอลฮอลแลนด์เอเรดิวิซี RKC วานไว้แพ้เฮราเคิลอันเมโล 1-2 ผลฟุตบอลอินเตอร์เนชั่นแนลกระชับมิตร สวีเดนชนะเอสโตเนีย 2-1 ผลฟุตบอลออสเตรเลียเอลีก มาคาเธอร์ FC เสมอเวสเทิร์นยูไนเต็ด FC 3-3 เมลเบิร์นซิตี้แพ้เวสเทิร์นซิดนีย์วันเดอร์เรอร์ส 0-1 ผลฟุตบอลไซปรัสดิวิชั่น 1 เนียสลามิสแพ้ AEK ลานากา 0-1 เอติงกอสแอตนาสชนะอาโปเอลนิโคเซีย 2-1 ผลฟุตบอลออสเตรเลียหญิงเอลีก เมลเบิร์นวิกตอรี่หญิงเสมอเพิร์ธกลอรี่หญิง 1-1 เวลลิงตันฟินิกซ์หญิงแพ้เซ็นทรัลโคสต์มาริเนอร์สหญิง 1-2 ผลฟุตบอลเบลเยียมเฟิร์สดิวิชั่นบี RFC ลีเก้ชนะปาโตอิสเดน 1-0 เบียร์ช็อต VA เสมอ RSCA Future 1-1 ผลฟุตบอลแอลจีเรียโปรเฟชชั่นแนลลีก 1 ปาราดู AC เสมอ NC มาก้า 0-0 ผลฟุตบอลอินเดียซูเปอร์คัพ FC กัว ชนะอินเตอร์คาชิ 2-1 โอริสา FC ชนะเบงกาลูรู FC 1-0 ผลฟุตบอล AFC เอเชียนคัพ 2023 ในกาตาร์ กาตาร์ชนะเลบานอน 3-0 ทีเด็ด7แม่รายงาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงาน และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆช็อตเด็ดๆ by ทีเด็ด7แม่นะครับ